สวัสดีจ้า มื้อนี้อากาศดีฝนตกนำนำมื้อนี้ฝนหยุดเนาะจ้ะ ลองมาลุยป่ามึงจ้ะ มามาจ้ะสิพ้อหยังมาบุเดี๋ยวมาเมืองนำกันจ้ะอ้าวจ้ะ เห็ดดอกแรกเนาะจ้ะ เห็ดร่ม ถึกฝนมึงคือสิเฒ่าแล้วล่ะจ้ะ อันนี้เป็นร่มขาลายเนาะจ้ะโอ้ยเฒ่าแล้วเฒ่าคักเฒ่าดี ต้องปล่อยไปแล้วเนาะ มันเฒ่าแล้ว เห็ดร่มอีกแล้วจ้ะ ดอกนี้ไข่แน่อยู่จ้ะงามอยู่ ดอกนี้บ่ทันได้แก่เนาะกำลังงาม แต่เก็บดอกแรกจ้ะ เห็ดร่มขาลายจ้ะ งามๆเนาะจุ่มๆกำลังพอดีงามดีค่ะ เห็ดแตรขาเหลืองดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ บ่ได้มาโดนแล้ว หม้องนี้เนาะ เริ่มสิ เน่าแล้วบาดนี้อันนี้แม่เก็บกับเห็ดแตรขาเหลืองจ้ะ ก็เห็ดกะหล่ำปีอีกแล้วจ้ะ เกิดตอใหม่นี่จ้ะตอใหม่เก่าเนาะจ้ะเนาะมามาเก็บบาดนี้ สิเก็บเมืองบาดนี้ ช่วงนี้ฝนตกนำนำเนาะจ้ะพวกเห็ดพวกหยังสิก็สิเน่าหมดละ อันนี้ก็ ก็เลยสิเป็นว่าเปาะเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันถึก ลูกเห็บลงแล้วก็หิมะลงเนาะจ้ะ นะ อันนี้ เริ่มแก่แล้วจ้ะ คือสิตรงนี้ก็คือสิพอได้อยู่จ้ะนี่ อันนี้สิพอได้จ้ะ เพราะว่า หิมะลงผึ่งลงมื้อนี้เนาะจ้ะหิมะก็ลูกเห็บลงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแดดออกมื้อนี้ ก็เลยว่ามาเลาะป่ามึง งามๆจ้ะ แม่นเห็ดมันปูบ่เนาะจ้ะ คันแม่นนี่แม่นดอกสิพ้อดอกแรกในชีวิตจ้ะคันแม่นเดี๋ยวมึงกัน อ้าแม่นอีหลี <laughs> มีดอกเดียว โอ้ยดีใจค่ะดอกแรกในชีวิตจ้ะดอก งามค่ะแต่ว่าก็ ถึกถ้ากินไปแล้วขนาดถึกไปถ้ากินไปแล้วก็ยังดีใจ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนบัดนี้ อันนี้เห็ดไข่มุกหรือว่า อเมริตา ฟราปาซีนนะจ๊ะนะ สิมีสีชมพู แล้วก็มี กระโปรงเนาะจ๊ะเนาะกินได้ รู้จัก เห็ดหน้าแหลกงามๆจ้ะ ดอกงามดอกแข็งดีค่ะอันนี้แซ่บเด้อจ้ะ เห็ดหมวกเนยจ้ะ ช่วงนี้หลายหลาย คันไผอยากลองซิมเบิ่งมันสิเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะ ที่ชื่อว่าเห็ดหมวกเนยก็เพราะว่า หมวกมันนี่คือเนยเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่ารสชาติคือเนยดอก ก็คันอยากเฮาพ้อเห็ดช่วงนี้มันหลายเนาะจ้ะ เฮาผสมเห็ดอื่นเอา รสชาติก็พอใช้ได้จ้ะ คันอยากผู้ใดอยากลองเบิ่งเนาะ อยากลองกินเบิ่ง เห็ดดินเนาะจ้ะ แต่สีนี้บ่ค่อยเก็บ ปล่อยไป
เอาเห็ดสามอย่างมา อ่า ผัดเนาะจ้ะ ผัดใส่เกลือพริกไทยเนย เพื่อเปรียบเทียบรสชาติเนาะจ้ะ ก็มีเห็ดมันปู เห็ดร่ม แล้วก็เห็ดดิน เห็ดกอเนาะจ้ะเนาะ อ่า ซิมแล้วเด้อจ้ะ แซ่บทั้งสามอย่าง เดี๋ยวสิจัดระดับให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มันสิออกลื่นนิดนึง แล้วก็มีน้ำมีนวลดี แต่ว่าเปรียบเทียบทั้งสองอย่างแล้วอันนี้ที่ถือว่าเป็นระดับสาม นี่เป็นระดับที่สองจ้ะ มันเนื้อแข็ง รสชาติดี บ่มีหม้องติแล้วจ้ะ อร่อยที่สุดจ้ะ อันนี้ก็คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นเห็ดที่อร่อย อันนี้เห็นด้วยอีหลีจ้ะ เพราะว่าแซ่บ แซ่บอีหลี เปรียบเทียบกับสามอย่างนี้จ้ะ เห็ดแตขาเหลือง ถ้าเปรียบเทียบความอร่อยสิเป็นระดับที่สี่จ้ะ เห็ดดอกกระหล่ำปลี ถ้าเปรียบเทียบความอร่อยสิอยู่ระหว่างระดับหนึ่งกับระดับสองจ้ะ
อันนี้ภาพเห็ดแปลกๆเนาะจ้ะ ถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ถ้าเกิดมักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยจ้ะ ติชมนำมาสิได้ปรับปรุงวิดีโอหน้าก็สิได้เฮ็ดเพิ่มมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้า หวัดดีจ้า